สวัสดีค่ะ พบกับรายการดังตฤณวิสัชนาค่ะ รายการที่จะมาไขข้อข้องใจให้กับคุณผู้ชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแนวทางการดำเนินชีวิต หรือว่าแนวทางการปฏิบัติตามพุทธวิธีนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมนะคะจะได้พบกับพี่ชายใจดี นั่นคือคุณสรันไมตรีเวชค่ะ หรือว่าพี่ตุลของเรานะคะ เจ้าของนามปากกาดังตฤณนั่นเองนะคะ ซึ่งพี่ตุลดังตฤณนะคะ ก็แต่งหนังสือธรรมะไว้มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัวทางนฤพาน หรือว่า 7 เดือนบรรลุธรรมนะคะ แต่ว่าที่ได้รับชื่อเสียงแล้วก็ทำให้เรารู้จักคำว่าดังตฤณนะคะ ซึ่งเป็นนามปากกาของพี่ตุลก็คือหนังสือธรรมะเรื่อง จำชื่อไม่ได้ เสียดายคนตายไม่ได้อ่านค่ะ ซึ่งทำให้เรารู้จักพี่ตุลดังตฤณนะคะ ในหมู่ของหนอนหนังสือธรรมะทั่วไปทั้งในและก็ต่างประเทศด้วยค่ะ บ่อยครั้งนะคะที่เราเจอปัญหาในชีวิตค่ะไม่ว่าจะเป็นปัญหาสังคม ปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาเรื่องความรัก ปัญหาเรื่องครอบครัว ในโลกจะร้อน ในโลกจะแตกอีกนะคะ ปัญหาต่างๆเหล่านี้แหมรุมเร้าเข้ามาในจิตใจเราเหลือเกิน จะทำยังไงดี จนเราอยากที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาเหล่านี้ ไปหาในที่ที่สงบ ไปที่ที่พักกาย ไปที่ที่พักใจของเราได้บ้างนะคะ จะทำยังไงดี วิธีการปฏิบัติสมาธินะคะ ดูเหมือนจะเป็นวิธีอันดับต้นๆ หรือว่าอันดับแรกๆที่คนนึกถึงกันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดน้องๆหรือนั่งสมาธิมาแล้ว แต่มันไม่สงบสักทีนะคะ จะทำยังไงดี จะทำยังไงล่ะคะ จะมีวิธีการปฏิบัติสมาธิลำดับขั้นตอนยังไง ให้ถูกต้องให้ถูกวิธี หรือว่าบางคนเคยนั่งสมาธิมาแล้ว แต่มันไม่สงบสักทีนะคะ จะทำยังไงดี วันนี้นะคะพิเศษค่ะสำหรับการออกอากาศในเทปแรกนะคะ เรามีการบรรยายธรรมะโดยพี่ตุลดังตฤณนี่แหละค่ะ จะมาบอกวิธีการปฏิบัติสมาธิการลำดับขั้นตอน อย่างเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็ถูกต้องด้วยนะคะ แต่จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราลองไปฝึกการปฏิบัติสมาธิกับพี่ตุลดังตฤณที่ร้านพระไตรปิฎกปิ่นเกล้ากันค่ะ
เรื่องของการทำสมาธิเอาเริ่มต้นก่อนนะเป็นก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมที่ผมไปพูดที่ไหนก็จะ กล่าวเรื่องของสมาธิก่อน ตอนนี้เรานั่ง ขัดสมาธิหรือว่าจะนั่งพับเพียบก็ตามนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยในถ้าหากว่าไม่ได้นั่งเก้าอี้นะ ก็ จะ นั่งขัดสมาธิกันไม่ค่อยนั่งพับเพียบ ถ้าที่เหมาะจริงๆแล้วเนี่ยที่ขัดสมาธิเนี่ยนะก็เป็นเพราะว่าหลังมันตรงแล้วมันมีการ ขัดสมาธิ สร้างฐานของ การนั่งที่มันมีความมั่นคงมันมีความ สมดุลนะครับแต่แล้วแต่ถนัดนะถ้าหากว่าใครถนัดนั่งสมาธิด้วยการพับเพียบก็ไม่ว่ากัน เริ่มต้นขึ้นมานะ อันนี้ผมย้ำเสมอเลยในตอนเริ่มต้น เมื่อคุณหลับตาลงไป อย่าพยายามที่จะไปเพ่ง จะเป็นลมหายใจหรือว่าจะเป็นคำบริกรรมอะไรขึ้นมาก็ตามนะเพราะว่าถ้าคุณหลับตาลงไปเนี่ยคุณจะรู้สึกเลยว่ามันจิตของคนเราไม่เหมือนกับตาเห็นของภายนอกนะมันไม่มีอะไรแน่นอนหลับตาลงไปเนี่ยคลื่นความฟุ้งซ่านมันซัดพาไป มันเป็นไปด้วยอาการที่สุ่มเป็นไปด้วยอาการที่มีความไม่แน่นอนนะถึงแม้ว่าคุณจะทำสมาธิกันมานานขนาดไหนพอหลับตาลงไปมันก็หลงทางกันได้หมดนะมันขึ้นอยู่ว่าความแปรปรวนของความฟุ้งซ่านนะมันจะพาคุณไปไหนแต่ถ้าหากว่าคุณมีขั้นตอนวิธีที่ชัดเจนนะคือขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ไปบังคับใจให้ไปอยู่กับที่ใดที่หนึ่งไม่ได้บังคับใจให้ต้องท่องคำบริกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งนะแต่ว่าสำรวจก่อนว่าความพร้อมของร่างกายเนี่ยนะมันได้หรือยังนะอันนี้ก็จะทำให้ เราเริ่มต้นได้ แบบที่นะไม่ต้องหลงเข้าไปในป่าของความคิดไม่ต้องหลงไปใน ความไม่รู้จะจับทิศจับทางไหนถูกนะครับ ตั้งต้นขึ้นมาคุณสำรวจก่อนฝ่าเท้าของคุณตอนนี้ส่วนใหญ่มันจะหงายอยู่นะคุณก็ดูว่าที่มันหงายอยู่เนี่ยมันหงายแบบสบายหรือว่าหงายแบบเกร็งๆถ้าหาว่าหงายแบบเกร็งๆนะขอให้รู้ไว้เลยว่านั่นเป็นเครื่องสะท้อนเป็นจุดสะท้อนสภาวะของจิตใจพื้นจิตพื้นใจของคุณเนี่ยมันยังมีความเครียดมันยังมีความเกร็งมันยังมีความฟุ้งซ่านอยู่แต่ถ้าหากว่าฝ่าเท้าของคุณสบายผ่อนคลายผ่อนพักนะอันนั้นมันก็จะสะท้อนเช่นกันว่าพื้นจิตพื้นใจของคุณมันมีความสบายพอสมควรแล้ว จากนั้นให้สำรวจเนี่ยใครจะเอามือซ้อนมืออยู่หรือว่าเอามือวางอยู่บนหน้าตักอยู่ก็ตามให้ดูว่าฝ่ามือของคุณเนี่ยมีความเกร็งมีความกำมีความ กล้ามเนื้อมันทำงานส่วนใดส่วนหนึ่งไหมนะถ้าหากว่าไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งของกล้ามเนื้อฝ่ามือทำงานเลยนะมันมีอาการแบมันมีอาการวางเหมือนกับฝ่าเท้าเท่ากับฝ่าเท้าคุณจะรู้สึกสบายขึ้นมาครึ่งตัว จากนั้นสำรวจขึ้นมา ว่า ทั่วทั้งใบหน้าของคุณมีส่วนใดส่วนหนึ่งที่มันขมวดอยู่ไหมมีส่วนใดส่วนหนึ่งที่มันตึงอยู่ไหมไอ้ขมวดก็คือระหว่างคิ้วไอ้ที่ตึงอยู่ก็คือขมับส่วนใหญ่เนี่ยนะถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานต้องใช้ความคิดมากๆเนี่ยเวลานั่งหลับตาหรือเวลานอนลงไปเนี่ยสังเกตได้เลยมันจะมีอาการขมวดมันจะมีอาการตึงนะนั่นเป็นเพราะว่าคลื่นความฟุ้งซ่านที่ตกค้างอยู่มันมาบิดกล้ามเนื้อมันมาจับกล้ามเนื้อเนี่ยให้ เขม็งตึงนะครับไม่สามารถที่จะคลายไม่สามารถที่จะวางได้เองแต่ถ้าหากว่าเรามีสติรับรู้นะว่าตอนนี้มันเกร็งอยู่มันขมวดอยู่นะ ธรรมชาติของการรับรู้นั้นก็จะปล่อยให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันคลายตัวออกไปได้เองโดยไม่ต้องใช้ความพยายาม เอาละผลคือยังไงถ้าหากว่า ฝ่าเท้าฝ่ามือแล้วก็ทั่วทั้งใบหน้าของคุณมันผ่อนพักผ่อนคลาย นะ มันแปลว่ากล้ามเนื้อทุกส่วนในร่างกายของคุณจะพลอยผ่อนพักผ่อนคลายตามไปด้วย นั่นเพราะว่านะกล้ามเนื้อส่วนใหญ่มันขึ้นอยู่กับไอ้จุดหลักๆ3จุดนี่แหละถ้าหากว่าฝ่าเท้าฝ่ามือแล้วก็ทั่วทั้งใบหน้าของคุณผ่อนคลายนะกล้ามเนื้อที่โยงอยู่นะที่มัน เนื่องอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็จะพลอยผ่อนคลายตามยังผลให้คุณเกิดความรู้สึกสบายทั้งตัวขึ้นมา ไอ้ความรู้สึกสบายทั้งตัวนี่แหละตัวนี้คือจุดเริ่มต้นของสมาธิที่ถูกต้องจำไว้เลยนะ ตราบใดที่กล้ามเนื้อของคุณส่วนใดส่วนหนึ่งมันยังเกร็งอยู่คุณไม่มีทางที่จะเริ่มต้นสมาธิได้อย่างสบายได้ เพราะว่าฐานที่ตั้งของจิตเนี่ยนะมันก็คือร่างกายนี่เอง พูดง่ายๆว่าฐานที่ตั้งของสมาธิถ้ามันไม่พร้อมสมาธิไม่มีทางเกิดเด็ดขาด หรือถ้าเกิดก็ยากนะ มันต้องมีความชำนาญมันต้องมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของจิตนะที่จะเอาชนะกายแต่ว่าคนทั่วไปเนี่ยมันไม่มีหรอกไอ้ความเชี่ยวชาญทางจิตเนี่ยนะมันมีแต่ กายเอายังไงใจก็ว่าอย่างนั้นตามกันนะครับถ้ากายเกร็งใจก็เกร็งตามด้วยแล้วถ้า ในทางกลับกันใจมันขมวดมุ่นอยู่กับไอ้เรื่องที่เคร่งเครียดไอ้เรื่องที่มันจะคิดไม่จบสักทีเนี่ยร่างกายมันก็เกร็งไม่จบเช่นกัน แต่ทีนี้เราเริ่มจากร่างกายซึ่งเป็นส่วนที่จับต้องง่ายดูได้ง่ายสำรวจได้ง่ายนะเห็นไอ้สามส่วนที่มันเป็นจุดสำคัญที่สุดในร่างกายนะ ผ่อนพักผ่อนคลายแล้วทั่วร่างกายมันก็จะพลอยสบายตามไปด้วยและเมื่อร่างกาย มีความผ่อนคลายมีความสบายแล้วใจมันก็รู้สึกปลอดโปร่งมันรู้สึกโล่งมันรู้สึกสบายตามไปด้วยนี่เห็นไหมคุณไม่จำเป็นต้องไปบังคับให้ตัวเองหยุดคิดไม่จำเป็นต้องไปพยายามเพ่งให้เห็นอะไรขึ้นมานะใจมันก็สงบลงได้เพียงร่างกายเนี่ยมัน มีความผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์ ปัญหาก็คือว่า เมื่อร่างกายผ่อนคลายแล้วใจบางทีนะมันก็อยากจะเต้นไปอยากจะดิ้นไปอยากจะทะยานออกไป สบายอยู่ดีๆไม่ชอบจะชอบที่จะออกไปวุ่นวายนะออกไป คว้าเรื่องโน้นเรื่องนี้มา เอาเป็นอารมณ์เอามาเป็นความสำคัญทางใจ นี่สะท้อนให้เห็นเลยนะว่าจิตใจของมนุษย์เนี่ยมันมีความทุกข์อยู่ตลอดเวลาเพราะว่าอาการอยากยื่นออกไปอยากทะยานออกไปอยากกระโดดออกไป นอก เนื้อตัวนี้แหละนะมันไม่ยอมหยุดอยู่กับที่ลักษณะของจิตของใจแบบนี้มันไม่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้ในทางการเจริญสติเพราะว่าถ้ายังอยากอยู่ยังมีความมุ่งมั่นที่จะเอาอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งมาให้ตัวเองอยู่ด้วยความโลภนะ ไอ้ตราบนั้นเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ สงบจิตสงบใจเข้ามารู้เข้ามาเห็นธรรมชาติของภาวะความไม่เที่ยงอันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงภายในกายในใจนี้ มันไม่เต็มใจหรอกมันไม่รู้จะดูไปทำไมไอ้ความไม่เที่ยงเนี่ยนะ มันยังไม่รู้ว่าหลังจากดูไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะมันก็เกิดความมันไม่เกิดความมานะพยายามมันไม่เกิดความเพียรพยายามขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระงับ ไอ้อาการดิ้นอาการที่วิ่งวุ่นไม่เลิกอาการที่ทะยานออกไปไม่รู้จบของใจซะก่อนนะโดยการที่ให้ใจเนี่ยไปผูกอยู่กับอารมณ์ที่ไม่เป็นโทษซึ่งพระพุทธเจ้าก็คะยั้นคะยอเหลือเกินนะว่าให้รู้เข้ามาที่ลมหายใจนี่เถอะ แต่ปัญหาก็มีอีกส่วนใหญ่พอคุณ บอกว่าให้ดูลมหายใจเนี่ยคุณก็จะไปบังคับให้ลมหายใจเนี่ยมันเข้ามันออกทั้งที่มันยังไม่ถึงเวลาเข้ายังไม่ถึงเวลาออก ไปเพ่งนะว่าตรงนี้ลมหายใจมันอยู่ตรงไหนนะจุดกระทบมันอยู่ตรงไหนนะ ไอ อาการเหล่านี้เนี่ยล้วนแต่เป็นไปเพื่อให้จิตมันเพ่งคับแคบดูเข้าไปที่เล็กๆนะแล้วก็สนใจในสิ่งที่ มัน อย่างจุดกระทบเนี่ยมันเลื่อนไปเรื่อยๆมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆคุณก็จะไม่รู้ว่ามันจะดูตรงไหนกันแน่ไม่รู้จะ เอาตรงไหนเป็นที่วางจิตเอาตรงไหนเป็นที่สังเกตนะให้มันต่อเนื่องเรื่อยๆไป จริงๆแล้ว ถ้าดูจากสติปัฏฐานนะที่พระพุทธเจ้าประทานแนวทางไว้เนี่ยท่านไม่ได้ให้ดูจุดกระทบนะ แต่ท่านให้ดูว่าเนี่ยตอนนี้เราหายใจเข้าอยู่หรือหายใจออกอยู่ เรากำลังหายใจยาวอยู่หรือเรากำลังหายใจสั้นอยู่ท่านให้ดูอยู่แค่นี้เรารู้สึกยังไงก็ เอาตามนั้นนะ ไม่ต้องไปเพ่งไม่ต้องไปฝืนไม่ต้องไปเกร็ง